ฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ Rockstar นะครับได้ทำการเปิดตัว gta 6 ไปแล้วนะครับเมื่อเช้าวันอังคารที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ เก้านาฬิกานะฮะหลังจากที่จริงๆแล้วกำหนดการเนี่ยจะเปิดตัววันอังคารที่ ห้า ธันวาคมนี่แหละ แต่เป็น ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็มีภาพหลุดออกมาเป็นคลิปหลุดจากทางโซเชียลใน X หรือ Twitter เนี่ยแหละนะฮะจะทำให้ Rockstar เนี่ยมีการเปิดตัวเกมเร็วก่อนกำหนด สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมหลังจากที่คุณได้เห็น intro กันไปแล้วนะฮะเป็นตัวอย่าง teaser ของเกมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเพราะว่ายอดวิวในการรับชม teaser เนี่ยของทาง Rockstar ต้องบอกก่อนเลยว่ามีจำนวนคนดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยด้วยกันเนี่ยทะลุ หกสิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งคอเกมอย่างเราเนี่ยใจจดใจจ่ออย่างยิ่งนะครับสำหรับการมาของ gta 6 นั่นเองนะฮะโดยวันนี้นะครับเราจะมามาวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็สรุปด้วยกันว่า ห้า เหตุผลของ gta 6 ที่เราจะคาดเดากันเนี่ยมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราจะต้องวิเคราะห์และเตรียมตัวรู้ไว้สักนิดหนึ่งก่อนที่ gta 6 นั้นจะวางขายจริงในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มข้อหนึ่งกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะครับเราจะมาพูดถึงตัวเกมก่อนแล้วก็เราก็จะมาแนะนำด้วยตัวละครด้วยนะครับผมตัวเกมเนี่ยมีการเล่าถึงไมอามี่และก็ฟลอริดานั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการต่อยอดมาจาก จี ที เอ Vice City ซึ่งถ้าใครเคยเล่นอันนั้นเนี่ยจะรู้ว่ามันจะมีการจำลองบรรยากาศได้กลิ่นอาย feel แบบ Vice City ขึ้นมานั่นเองด้วยนะครับซึ่งการเล่นเนี่ย Vice City เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบอ่า artist artist นิดนึงเนาะเป็นแบบธีมแบบอ่าไมอามี่หรือแบบฮาวายอะไรประมาณนี้นะฮะแต่คราวนี้เนี่ย gta 6 มีการปรับปรุงใหม่ สิ่งที่ปรับปรุงเนี่ยก็คือพัฒนาเมืองนะครับแล้วก็ความคมชัดของตัวเกมเนี่ยให้มีรายละเอียดที่ดีมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเลยก็คือแก๊งนักเลงนะครับหรือว่าการทำภารกิจปล้นเนี่ยนะครับมีความสมจริงและที่สำคัญเลยก็คือโหดมากขึ้นแน่นอนโดยผมเนี่ยนะฮะจะแปะลิงก์เป็นคลิปที่ผู้หญิงในเกมนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เพื่อขับหนีตำรวจในเมืองฟลอริดานั่นเองนะเดี๋ยวผมจะแปะคลิปเนี่ยให้ดูด้วยกันใน insert ของของคลิปนี้นะครับโดยตัวละครในเกมครับจะเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ย Rockstar ตั้งใจให้กลายเป็นตัวนำของเกมนั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ย Rockstar เนี่ยทำ จี ที เอ ออกมาเนี่ยผู้ชายก็จะเป็นตัวนำของเรื่องใช่ไหมแต่คราวนี้ gta 6 เนี่ยนะฮะได้ใช้ผู้หญิงเป็นตัวนำของเรื่องนั่นเองซึ่งผู้หญิงในเกมคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าลูเซียนะครับซึ่งลูเซียเนี่ยเป็นสาวลาลาตินอเมริกาครับเป็นผู้หญิงในสไตล์ของ อเมริกาแบบพิมพ์นิยมของอเมริกาเลยนะฮะเป็นสาวผิวสีนะครับแล้วก็มีความเป็นลาตินเนาะเป็นอเมริกาเหนือนั่นเองนะครับผมซึ่ง buddy ของลูเซียนั้นนะครับมีชื่อว่าเจสันนั่นเองนะครับเจสันเนี่ยนะครับจะมาเป็น buddy ของลูเซียนั่นเองในการทำภารกิจในเกมต่างๆอ่าที่สำคัญคือสองคนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนามสกุลนะครับซึ่งทาง Rockstar นั้นผมเชื่อว่า Rockstar จะมีก๊อกสองแน่นอนในการเปิดตัวนามสกุลรวมถึงตอบคำถามของนักเล่นเกมทุกท่านเลยว่าเจสันกับลูเซียเนี่ยเขาเป็นอะไรกันเป็นแฟนเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรนะครับแต่เท่าที่ผมทราบเลยก็คือตัวเกมเนี่ยใน teaser ลูเซียเนี่ยออกสตาร์ทในคุกนั่นหมายความว่าตัวเกมอาจจะมีการเริ่มทำภารกิจหรือเล่าเรื่องในเรือนจำนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเล่าย้อนกลับไปว่าลูเซียอาจจะติดคุกหรือทำคดีอะไรมาแล้วหนีออกไปได้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการแหกคุกช่วยแหกคุกหรืออะไรสักอย่างนะครับให้ผมเดานะอ่าผมอาจจะเดาแบบส่งเดชนิดนึงเพราะว่าหนึ่งนาทีสามสิบวิเนี่ยมันอาจจะตอบอะไรมากไม่ได้หรอกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเลยว่า gta หก นั้นมีแน่นอนก็คือเป็น teaser ก๊อกสองและก๊อกสามผมเชื่อว่าทาง Rockstar มีปล่อยมาแน่นอนนะครับผมโอเคเราไปข้อที่สองกันเลยครับ ข้อที่สองนะครับกราฟิกแล้วก็บรรยากาศของเกมนะฮะจริงๆต้องบอกก่อนว่ากราฟิกแล้วก็บรรยากาศของเกมเนี่ยทาง Rockstar เนี่ยตั้งใจพัฒนาอย่างมากเลยนะครับซึ่งผมเห็นความตั้งใจของของทาง Rockstar เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ากราฟิกแล้วก็บรรยากาศเนี่ยนอกจากจะจำลองจากฟลอริดาขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าพัฒนากราฟิกให้ดีมากยิ่งขึ้นรองรับการเล่น แปด เค ของ PlayStation Xbox นะครับที่สำคัญเลยก็คือ โฟร์ เค บนการ์ดจอเนี่ยจะมีรายละเอียดที่สมจริงมากขึ้นที่สำคัญเลยก็คือโคลนนะครับอย่างที่เราได้ดู intro กันเนี่ยมันจะมีฉากโคลนเนาะเขาตั้งใจนำเสนอให้เป็นกิมมิคนั่นหมายความว่าโคลนหรือน้ำฉากอะไรที่มันมันเป็นแสงธรรมชาติเนี่ยผมเชื่อว่ามีความเหมือนจริงเหมือนจริงแบบเหมือนจริงมากขึ้นนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือ mood and tone ของเกมเนี้ยผมสัมผัสได้ว่ามันจะมีความเป็นม่วงอมชมพูนะม่วงอมชมพูเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ย mood and tone ของเกมหรือการเข้าสู่หน้าเมนูของเกมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นสีม่วงอมชมพูตามตัวอย่าง teaser แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่า Rockstar เนี่ยเวลาเขาทำ teaser หรืออะไรก็ตามของเกมเนี่ยนะครับ mood and tone การเข้าสู่หน้าเกมเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับหน้าเมนูนั้นๆนะฮะอย่าง จี ที เอ San เงี้ยถ้าใครที่เคยเล่นเนี่ยจะรู้ว่าฉากสีมันจะมีความแบบดำอมครีมๆเนาะพอเราเปิดฉากมาในฉากสนามบินก็จะมีความเป็นแท็กซี่สีเหลืองเนาะมีสีครีมๆอะไรแบบเนี้ยอืมผมเชื่อว่าการที่เราจะเข้าสู่หน้าเกมเนี่ย gta 6 เนี่ยจะมี Mood and Tone ที่มีลักษณะคล้าย teaser มากที่สุดนะครับผม เราจะมาพูดถึงสิ่งของเพลงนะครับ แล้วก็รถยนต์ในเกม โอเคครับ ข้อ สาม สิ่งของเพลงแล้วก็รถนะฮะ จริงๆต้องบอกก่อนว่า prop ทุกอย่างในเกมเนี่ย แล้วก็เพลงเนี่ย ผมต้องบอกว่ามีการปรับแน่นอน ในส่วนของเพลงเนี่ยผมถ้าใครเคยเล่น gta ห้า เนาะ จะมีความรู้สึกว่าเพลงมันจะมีความย้อนยุคไปนิดนึงนะ อ่า เป็นเพลงที่แบบย้อนยุคไปในยุคเก่าๆ ยุคที่แบบว่า เออ เราฟังไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ แต่มันจะมีความใหม่เข้ามาไม่กี่เพลงอย่างเช่น ด็อกเตอร์ Dre อย่างเงี้ยครับ Snoop Dogg หรือเป็น Maroon ไฟว์ เนาะ ใน gta ห้า แต่ gta 6 เนี่ย ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าอาจจะมีศิลปินใหม่ๆนะครับผมเพลงที่เป็นกระแสฮอตฮิตเนี่ยใส่เข้าไปในเกมด้วยนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันมีการเล่าเล่าเรื่องถึงฟลอริดานะครับ แล้วก็ไมอามี่เนี่ยความทันสมัยของเมืองนะครับ แล้วก็เพลงเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเนาะที่จะมีส่วนให้คนเนี่ยกลับเข้ามาเล่น เพราะฉะนั้นแล้วผมผมยังเชื่อว่าศิลปินใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ จะถูกใส่เข้าไปในเกมแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ prop ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถหรือปืนหรืออะไรเนี่ยที่ที่มีความใกล้เคียงเนี่ยจะมีการทำให้เหมือนจริงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังยึดตามหลักของ Rockstar ก็คือจะไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นตัดไปได้เลยนะครับ รถยนต์จริง ยี่ห้อจริง รุ่นจริง จะไม่มีในเกม แต่จะมีการทำให้คล้ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยสเปคคอมเนี่ย หลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลเนาะว่า เฮ้ย สเปคฉันตอนเนี้ย หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สองพัน ซีรีส์ สามพัน ซีรีส์ สี่พัน ห้าพัน จะเล่นได้ไหม อันนี้ผมตอบตรงๆว่าผมไม่รู้นะฮะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆ แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าการ์ดจอที่ต่ำกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ลงไปนะครับ แทบจะปิดประตูได้เลย อาจจะเล่นไม่ได้ หรือถ้าเล่นได้จริง คุณอาจจะต้องปรับเป็น very low นะฮะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ texture ของเกม เพราะว่าถ้าคุณใช้การ์ดจอที่มีขนาดต่ำกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ลงไปเนี่ย ผมเชื่อว่ามันอาจจะเล่นได้ปรับสุดได้แค่ Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าคุณภาพของเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้อารมณ์เท่าที่ควรนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ใช้การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สี่พัน ซีรีส์ หรือในอนาคตอาจจะเป็น ห้าพัน หรือ หกพัน ซีรีส์เนี่ย ผมเชื่อว่าคุณเล่นได้แน่นอน คุณอาจ คุณอาจจะปรับ โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ PlayStation เนี่ย อาจจะไปได้ถึง แปด เค เลยทีเดียว อันนี้ใน ใน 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 ในมุมมองของผมนะ PlayStation เนี่ย แปด เค แน่นอน เพราะว่าทาง Sony เนี่ยเขาทำเกมเขารองรับ แปด เค รวมไปถึง วี อาร์ ด้วยเนี่ย อันเนี้ยเขาทำเขาทำได้อยู่แล้ว Sony เขารองรับอยู่แล้ว และผมเชื่อว่าทาง Rockstar ที่ปล่อยเกมช้าเนี่ย เพราะว่าอาจจะต้องมีการทำเพื่อให้รองรับระบบ วี อาร์ แปด เค แล้วก็ สี่ เค นั่นเองนะครับ ในส่วนของ พี ซี เนี่ย ในอนาคตเนี่ยเกมวางขายปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหม ผมมีความรู้สึกว่าตอนนั้นการ์ดจออาจจะเป็น ห้าพัน ซีรีส์แล้ว ผมเชื่อว่า ห้าพัน ซีรีส์เนี่ยเล่นได้สบายนะครับ สี่พัน ก็ได้ สี่พัน ก็ยังไหวสบายเหมือนกัน แต่สำหรับการ์ดจอ สามพัน ซีรีส์เนี่ย ผมเดานะ สามศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไป ต้อง สามศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปเท่านั้น เพราะว่าเกมเนี้ยที่แน่ๆ กราฟิกกินหนักมากแน่นอนนะครับ การ์ดจอทำงานหนัก ซี พี ยู ทำงานหนักแน่นอนนะครับ รวมไปถึงการ์ดจอที่เป็น เอ เอ็ม ดี อ่า ตระกูล อาร์ เอ็กซ์ หรือจะเป็น เอ็กซ์ ที ลงท้ายก็ตาม แปดพัน เก้าพัน เนี่ย ในอนาคตเนี่ย ผมเชื่อว่ายังเล่นได้สบายแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ใช้การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ ต่ำกว่านั้นลงมาจะเป็น หนึ่งพัน ซีรีส์ สองพัน ซีรีส์เนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ หรือถ้าคุณจะเล่นเกมนี้จริงๆ ผมต้องบอกเลยว่าคุณต้องแทบจะอัพคอมครั้งใหญ่เลยล่ะครับ ในส่วนของหน่วยความจำเกมเนี่ย ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าหน่วยความจำของเกมเนี้ยมีข่าวลือนะ ก่อนหน้าเนี่ยว่ามัน เจ็ดร้อยห้าสิบ กิกใช่ไหม จริงๆแล้วผมเชื่อว่าไม่ถึง แต่สิ่งที่ถึงแน่ๆคือ ห้าร้อย กิกเนี่ย ผมว่าเกมกินถึง ห้าร้อย กิกแน่นอนนะครับ มันเหมือนเป็นการคัดกรองไปไกลๆแล้วว่าใครที่ยังใช้ เอส ดี หรือ Hard Disk ที่มีขนาด สองร้อยห้าสิบ กิก หรือ ห้าร้อย กิกเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าคุณไม่พอแน่นอน รวมไปถึง หนึ่ง เทราไบต์คุณก็ไม่พอแน่นอนครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยด้วยระบบกราฟิกนะ และเป็น World Map มีการเขาเรียกว่ากินทรัพยากรเครื่องมากขนาดนี้ ผมเชื่อว่า ห้าร้อย กิกเนี่ย น่าจะเป็น base on ที่สำคัญของเกม GTA 6 นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังใช้ เอส ดี ใช้ Hard Disk ที่มีขนาด สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ หรือเป็น ห้าร้อย กิก หรือ หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะฮะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าช่วงเวลา สอง ปีก่อนเกมจะปล่อยตัวเนี่ย คุณมีเวลาที่จะอัพคอม ผมแนะนำว่าถ้าใครที่จะอัพคอมหรืออัพอะไรเนี่ยนะครับ สำรอง เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ไว้เยอะๆ เพราะเกมนี้ผมเชื่อว่าไม่ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิก อย่างที่เขาลือมากันมาก่อนหน้านี้ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ ห้าร้อย กิก อย่างต่ำๆ มีแน่นอนนะฮะ ในส่วนราคาของเกมฮะ ราคาของเกมเนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าให้ผมเดานะ อาจจะมีราคาที่ใกล้เคียงกับเกม Flight Simulator เกมขับเครื่องบินน่ะ ไอ้นั้นน่ะเกมมีราคาประมาณ สองพัน ปลายๆเกือบ สามพัน นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่า gta 6 เนี่ยมีราคาที่ประมาณนั้นแหละ ใกล้เคียง สองพัน ปลายๆเกือบ สามพัน ใครที่รอ gta 6 ราคาต่ำกว่า สองพัน ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ผมว่าทาง Rockstar ไม่มีทางขายราคานั้นแน่นอน นะฮะ เนื่องจากเกมเนี่ยใช้เวลาหลายปีมากๆในการพัฒนานะครับ แล้วก็กะจะปล่อยเนี่ย ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยรอเล่นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้มีราคาไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย บาทแน่นอน นะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ วิเคราะห์เหตุผลของ gta 6 นะครับ ว่าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็วิเคราะห์ตัวอย่าง teaser ด้วยนะครับ รวมถึงสเปคคอมสำหรับใครที่อยากจะเล่น gta 6 นะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าคุณมีเวลาเตรียมตัว สอง ปีด้วยกันนะฮะ เกมเนี่ยวางขายนะครับ เพราะผมเดาว่าวางขายเนี่ย พี เอส ห้า เนี่ยอาจจะได้เล่นก่อนรวมถึง Xbox ด้วย ส่วน พี ซี เนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีหลังจากนั้น คุณมีเวลาประมาณ สอง ปีเต็มๆนะฮะ รวมหรืออาจจะไปถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้ที่เกมออกมาเนี่ย นะฮะ คุณยังมีเวลาอัพคอมเตรียมตังทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยสมการรอคอยแน่นอนสำหรับใครที่รอ เขาเรียกว่า ตื่นเต้นกับซีรีส์ใหม่ของทาง Rockstar เนี่ย เนี่ยแหละผมว่ามันรอทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอมากๆ ที่สำคัญผมยังไม่ได้วิเคราะห์ถึง ดี แอล ซี นะ แต่ผมเชื่อว่า ดี แอล ซี เนี่ยมีแน่นอนเกมเนี้ยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ teaser ตัวนี้เป็น teaser น้ำจิ้ม ผมเชื่อว่ามีก๊อกสองก๊อกสามต่อแน่นอน นะฮะ ซึ่งทาง Rockstar อาจจะปล่อยค่อยๆปล่อย เช่นปล่อยปีหน้าหรือปล่อยปลายปีหน้าอีกทีนึง นะฮะ ผมเชื่อว่าทาง teaser ของทาง Rockstar อาจจะมีการ ปล่อยเรียกน้ำย่อยทีละชุดทีละชุดแน่นอนฮะ เพราะว่าเกมดังขนาดนี้ทุกคนรออยู่แล้วนะฮะ หนึ่งนาทีสามสิบวิ ผมเชื่อว่า ยังไม่อิ่มหรอกครับสำหรับใครที่ดูตัวอย่างของเกมนี้แล้ว เพราะว่า นะ ผมก็รอเหมือนกัน ผมอยากเล่นใจจะขาดมากเลยนะฮะ สิบสอง ปี ตอนนั้นผมยังเด็กมากอยู่เลยมั้ง แปดเก้า ขวบมั้งตอนนั้นตอน gta ห้า ออก นะฮะ ตอนนี้ก็ โอ้โห นาน นานมาก นานมากจริงๆนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาฟังวิเคราะห์ gta 6 นะฮะ แล้วก็เหตุผลสำคัญของทาง Rockstar เนี่ย ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ